โอ้โหวงก็เข้ามาแล้ว ไม่นะ ผมยิงเรียกตั้งนาน ไม่มีใครมาเลยหรอ เอาจริง โอ้ย เดี๋ยว สวัสดีคุณดูทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกล้งด้วยการวางกับระเบิด ให้คนที่หลงกลเราเข้าไปเหยียบกับระเบิดนะครับ คุณดู เฮ้ย มีคนอยู่พอดีเลยปั๊บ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  <laughs> นี่เป็นไง เริ่มเกมมาก็แบบจัดการได้ <laughs> ทำหน้าซิงมาด้วยนะประเด็นนะ <laughs> สมน้ำหน้า และแน่นอนว่าตอนนี้เราก็ต้องหากับระเบิดนะครับคุณดู คลิปนี้ก็จะเป็น EP 2 นะครับ EP แรกเราทำไม่สำเร็จ เพราะว่าหากับระเบิดค่อนข้างยากมากๆ แล้วก็ มันค่อนข้างจะเฟลนิดนึงนะครับ ใครอยากดู EP 1 ก็สามารถย้อนไปดูได้ที่หน้าช่องเลยนะครับ คุณดู ตอนนี้ผมก็ได้กับระเบิดมาแล้วนะครับ เราก็ทำการ โดดตรงนี้ห่วงยางขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็วางกับระเบิดนี่ อันหนึ่งน่าจะได้หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเพิ่งเริ่มเกมมาเกาะแต่ละคนน่าจะไม่หนาสักเท่าไหร่นะครับ น่าจะเข้าอยู่มั้ง <laughs> ถ้าไม่เข้าก็เฟลอีกฮะคุณโดมายิงเรียกเลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนมาหรือเปล่า ยิงจนลูกปืนหมดเลย เฮ้ย ไม่มีใครมาจริงเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เป้าหมายเราอยู่ตรงนั้นนะครับ ในขณะนี้ ผู้ชายคนนี้กำลังวิ่งไปเก็บศพนะครับ โอ้เสียหายแล้วคุณดูเกาะสี่ What the hell that ไม่รู้ว่าแผนการเราจะพังหรือเปล่านะเกาะสี่ ชิบหาย จะลงครึ่งหลอดไหมเนี่ย มาดูกัน นะครับ ทุกคนคิดว่าคนนี้ล่วงหรือเปล่า ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครคิดผิดก็ <laughs> แป้วไปมาดูฮึบฮึบ ฮึบ ตุ้ม แทบไม่ลด เจ็บซ้ำน้ำใจกว่าจะหากับระเบิดได้ เฟลซะงั้นจบจัดนะครับคุณดู เกมนี้ก็เป็นเกม 3 แล้วนะครับโอ้ยเหนื่อยใจจริงๆ แต่ว่าผมลงวงฟ้านะ ได้กับระเบิดมาแล้ว1อันนะครับ เอาแบบว่าผมจะเอาแบบซัวๆเลยแล้วกัน2อันหา3อันนะครับ มันถึงจะซัวเหยียบทีเดียวมึงตายแน่กูบอกให้ <laughs> เอาดิ ทุกคนก็เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ แกล้งคนเพื่อคนดูขอมา บอกให้แกล้งคนจัดไปครับคุณดู นี่เจอแล้ว เฮ้ยได้2อันแล้วนะครับ แผนเราจะสำเร็จหรือไม่มาดูแล้วกัน แต่ว่าผมต้องวางแผนดีๆ ว่าจะไปวางกับระเบิดอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าผมอยู่ค่อนข้างไกลมากกับตรงเดิมนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมได้ กับระเบิดมา3อัน ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงเดิมคือมันไม่ได้แล้วนะครับคุณดู น่าจะตรงนี้ได้มั้งนะ ล่อคุณมามีคนไม่เอ่ยตรงนี้น่าจะดีนะครับไปวางเลยแล้วกันเราไปอยู่ตรงเหลี่ยมๆน่าจะได้หรือเปล่าวะ อ่ะ ดูแล้วกันเฮ้ย3อันกูบอกเลยมึงเข้ามาเกาะ4ก็เอาไม่อยู่ <laughs> เอาดิไปยิงเรียกไปครับยิงเรียกไป โอ้โหวงก็เข้ามาแล้ว ไม่นะผมยิงเรียกตั้งนานไม่มีใครมาเลยหรอเอาจริงโอ้ยเดี๋ยว <laughs> อย่าบอกใครนะว่าผมตายโง่ครับคนดู <laughs> ไอ้เหี้ยจะมาแกล้งคนโดนแกล้งเองซะแล้ว <laughs> เสียใจจังอ่ะต้องตาต่อไปแล้วกันนะครับคุณดูเหมือนตานี้ผมจะลงวงฟ้าแล้วก็เจออุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือคนค่อนข้างเยอะมากๆตรงนี้ผมก็ต้องเอาชีวิตรอดนิดนึงนะครับคุณดูผมก็ต้องเอาชีวิตรอดนะฮะ เฮ้ยใจ เอ้าล่วงแล้วเหรอครับขอโทษด้วยนะครับ <laughs> โห กับระเบิดแทบไม่มีแถวนี้เฮ้ยอะไรวะมันคืออะไรอ่ะ ระเบิดล่อหรือเปล่าวะมันเป็นอันล่อใช่ไหมใช่แล้วได้ยินเสียงปืนเฮ้ยอาจารย์อย่าไอ้หนุ่มมึงอย่าเดี๋ยวนี้หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้หนุ่มมึงอย่า กูบอกว่ามึงอย่ามา มีกับระเบิดไหมเฮ้ยมีครับคุณดูขอบคุณมากที่แบบว่าเอากับระเบิดมาให้ผม thank you ตอนนี้เราก็ต้องเอาดีๆนะครับเหลืออีกกับระเบิดอันหนึ่งเราก็สามารถแกล้งคนได้แล้วนะครับคุณดูเฮ้ยใจเย็นมีคนแถวนี้ครับคุณดู เฮ้ยมึงใจเย็นได้ไหมมึงใจเย็นได้ไหมมึงใจเย็นได้ไหมใจเย็นได้ไหมใจเย็นได้ไหม เฮ้ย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 มีคนมาอีกครับไอ้นี่น่าจะล่วงกูว่าแล้วกล่องศพเรียบร้อย เอาเป็นว่าผมน่าจะไม่รอดผมจะวาง กับระเบิดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับคุณดูให้มันมาเก็บของแล้วมันก็จะล่วงตาย <laughs> ไอคิวแบบสลาดจริงๆนะครับแน่มึงตายแน่กูบอกให้คราวนี้เราก็ต้องปิดชีพตัวเองนะครับเพื่อจะ เอามุมกล้องไปหามันนะครับยิงกูเลยยิงกูเลยยิงดิ ยิงดิเออยิงกูยิงกูไม่ได้ยิงเลยเนี่ยยืนให้ยิงเอ้าไม่ยิงเหรอ ยังไง ไม่ยิงเหรอเอา กูหลบทำไมวะเมื่อกี้สัญชาตญาณการป้องกันตัวมันเอ้า เอ้ยกูมาตรงนี้แล้วมึงมาตรงนี้กูจะให้มึงยิงตอนเนี้ยยิงไหมยิงดิ อ่ะไม่ยิงซะด้วยหนีกูเฉย แล้วมึงจะอ้อมไปถึงไหนเนี่ยฮะ เนี่ยยิงดิ เอ้าอะไรของมันมาเนี่ย เฮ้ยยิง มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วโอ้เดี๋ยวไปใจเดี๋ยวไปใจ โอเคที่เหลือก็คือ ดูแล้วกันว่ามันจะเหยียบกับระเบิดผมหรือไม่ ทุกคนคิดว่ายังไงมันเห็นหรือไม่เห็นผมก็ช่อนได้ดีแล้วนะ ดูแล้วกัน มันจะเห็นหรือเปล่าเฮ้ยไปดีลีลาชิบหายเลยเฮ้บเฮ้บไปเก็บเลยไปเก็บเลยเฮ้ยไปเก็บเร็ว เอา โอเคมันเห็นนะ <laughs> โอ้ยกูท้อจริงๆเลยจะแกล้งคนนี่มันลำบากจริงๆนะ <laughs> โอ้โห รอบนี้ก็คือ ยากมากๆวงฟ้าเหมือนเดิมนะครับคุณโด เฮ้ยมีคนขับรถมาเฮ้ยไม่ใช่ที่ขับรถนะเว้ยฮัยโยฮัยโย จะไปไหนล่ะฮัยโยเอาเจ็บไปดีน้องชายเพิบเพิบเจ็บเจ็บเจ็บไปไหนไปไหนไปไหนล่ะไปไหนล่ะอ๋อเดี๋ยวนะมึงเดินมาหากูนี่นะ ประเด็น มึงไม่เห็นกูเลยเหรอไม่เกรงกลัวเลยเหรอเดินมาเก็บปืนแบบโง่ๆเลยเหรอฮะ <laughs> งงจัดเมื่อกี้ งงกับเขามากเลยแต่ว่าเขาสามารถเกิดได้นะครับคุณโดเพราะว่าเริ่มต้นเกม เรายิงเขาเขาก็เกิดใหม่ได้นะครับไม่รู้ว่าเขาจะไปเกิดตรงไหนนะเฮึบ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 อ้าว <laughs> ยิงไม่ได้ซะด้วย อยู่ตรงไหนละจานจานจะไปไหนเฮ้ยจะไปไหนละจานจะไปไหนละจานเฮึบเฮึบจะปั๊บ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  <laughs> ยังไม่ทันเกิดโดนคุมกำเนิดซะแล้วนะไอ้หนุ่มเกิดใหม่ไม่ได้ซะด้วยนะประเด็นน่ะแรงเลอะไปนะไอ้น้องโอ้โหหามาค่อนข้างนานมากๆกับระเบิดได้แค่อันเดียวเสียหายแล้วครับคุณดูขนาดผมเดินหาหมด โรงเก็บเครื่องบินนะครับก็ไม่เจอ โอ้โหเจอแค่อันเดียวท้อชัดๆอันนี้ก็คือผมน่าจะไป2คนดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าให้คนหนึ่งหาช่วยอ่ะผมว่าน่าจะเป็นการดีนะครับคุณดูเอ้ยจบจัดเลยคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะ ทำเสร็จหรือเปล่านะเฮ้ย โอ้โหผมว่า <laughs> แกล้งคนเนี่ยน่าจะไม่รอดนะครับโอ้โห ยากจริงๆเอาใครละมันยิงกูยิงเอายิงเอาเนาะ แม่ยิงไม่พักบ้านมึงขายอาวุธสงครามเหรอฮะถามจริง ยังไง ออกมาดิออกมาดิ แม่ กับระเบิดผมนี่ก็น่าจะไม่ได้ใช้แกล้งยากมากๆเลยนะครับคราวหน้าผมก็ต้องไป2คนแล้วกันให้คนหนึ่งหาช่วยนะครับคุณดูมามึงยิงกูนักใช่ไหม อยู่ไหนล่ะ ฮะ มึงอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนครับได้ยินเสียงข้างนอกนะเฮ้ยอ๋อ เจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองเอาจะทำอะไรจะทำอะไรละจานจะทำอะไรละจานฮะ ฮะ จะทำอะไรละจานจะทำอะไรละจานฮะ ยังไงครับคนนี้เติงคนนี้เติงเราต้องไม่ประมาทจุกซ้ายและจุกขวาเปิดโคโน่ไปอ่านเกมอ่านเกม กูอ่านเกมดีเป็นไงล่ะเจอสเต็ปนี้ เพิ่มเลือดไปดิไอ้น้องชายเจาะเจาะเจาะงานนี้ต้องเจาะ เจาะเดรออะไรล่ะ เอาดิกูวางกับระเบิดเอาดิเนี่ยดูเอาตุ้มเอาวาร์ปมาเฉยโอ้โห อะไรวะ วาร์ปมาเฉย งงจัด งงจัดจัดจัดเอาโดนหัวเฉยตายฮะ <laughs> โอ้โหเห็นไหมกับระเบิดผมทำงานแต่ว่าเหมือนมันวาร์ปนะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม มันวาร์ปแฟบเลยคือในคลิปนี้น่าจะ fail นะครับดูทรงแล้วทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมว่าน่าจะไม่รอดเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยตายห่าเลือดอุ้ยเชี่ยเรียบร้อยกูตายไม่ได้กูตายกูตายแน่ๆจะรอดหรือไม่ ฮึบชวบ ชวบ โอ้โห ปืนเจาะไอวอลด้วยเอาเชี่ยเอ้ยเชี่ยแล้วกูตายว่ากูตายยังไงก็ไม่รอดโอ้โหเอาติดคือด้วย อึ๊บมึงอย่าพึ่งได้ไหมเฮ้ยเฮ้ย มึงก็ไม่ได้เข้าวงนั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> เอาวันนี้ชนะเฉยครับคุณโดโอเคในคลิปนี้ก็ fail ไปนะครับ จบจัด ไม่ได้เหมือนเดิม EP 2 เรา fail นะฮะคุณดูโอเคนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไว้ติดตาม EP หน้าว่าผมจะแกล้งได้หรือเปล่านะครับ ไปเจอกันแล้วกันนะครับยากมากๆเลย